งอเดี๋ยว
งอ
เดี๋ยวนะงอนี่หนึ่งนี่
งอ
งกนี่สอง งกนี่ นี่สามครั้งเนาะ
นี่สามทางแล้ว
นี่ตัวหนึ่งสองสามสี่โป้งวันนี้ห้าขึ้นไปหก นะหกแล้วนะ อันนี้มาให้ เจ็ดตัวนี้ แปดตัวนี้
ไอ้ไฟดูดนะ
ของงอ
มาซิปเลยอ่ะ
10ของงอ
เกี่ยวไว้เอา
แล้วก็ที่ว่าสัก
ของงอข้อต่อตรงเอามาเอาไว้เป็นเกียร์มันนั่นเอามาสักสามตัวไป
ต่อตรง ต่อตรง
ห้าตัวหมู
ห้าก็ได้อ่ะ เกียร์มันได้ใจแล้ว
อืม
ใจนะมันตัดต่อ นั่น
แล้วก็
แล้วก็ไอ้
แม่ยาวเหรอ
ตะขอหัดสาย
ตัวสีแคมสีแคม
หัดสายเอาสัก
ฮัต
พอเขาจะใจในห้องหน้า
ชอบ
สี
เอา
ชอบ
แคม
มา10 ตัวไป
กัปตันนะ โอ้
สีแคมยึดเนาะ
อันปุ๊บก็ยิงปั๊บ
ยึดต่อ
ยึดต่อ
อันอย่างน้องก็ห้องอันอย่างน่ะ
ตรงนี้ผมได้ยึดไปในห้องน้ำ
เอามา ห้าตัวบ่
ห้าตัวก็เอาว่าเฉพาะใจในห้องน้ำนะ
อันนั้นหนูมันออกที่ตะโขกเลยดิ
มันดื้อ หันอย่างก็ยิงหมดน่ะกล้องตาเนี่ยมันอย่างบ่ได้เล่นหมดอะ
แล้วมาก้นพอที่ว่าโหใส่โห ต่างทาง
ชอบ
อันนั้นจะต่างทาง้
สักโคนี เดี๋ยว
ไอ้ท่อนี่กี่เส้นเนี่ยกี่เส้นเนี่ย
มันต่อเฮ้ย
เอามาสองเส้นบ่
มันนี่ ของเก่ามันก็มีว่าเอามาสองเส้นปะ
เออ สองก่อนเนาะ
เอามาสองเส้นของเก่าก็มีนะหมอของเก่ามันตีใจไก่
ท่อ PVC
ต่อเข้าห้องน้ำหมอเข้า
น้องนี่มันนี่ได้ ของเก่ามันก็มีนี่เป็นเงาครับ
ครับ <laughs>
สองท่อนเนาะ
เนี่ยร้านย่อยๆอยู่กับปู
เส้น
ปูกับยา
เราไปซื้อสกูตาเนี่ยนะ
สกรูเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยว
เอาเถอะ
เดี๋ยวตาจะไป
ผมจะซื้อ ยังแหมกาวหนึ่งกระป๋อง
ใช่เกือบลืมเลย
ผ้าพันเขียว
ข้ากัน
ข้าพันเขียว
ผ้าพันเขียว
ออกทำหนู
อาเทพ